E300 Exclusive นะคะ เครื่อง 2,000 เบนซิน Plug-in Hybrid กับคันนี้เลย รถแท้ออกศูนย์เบนซ์ไทยแลนด์ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูกัน ตัวนี้บอกได้เลยว่าเป็นโฉมปี 2020 มีเซ็นเซอร์หน้า มีกล้องรอบคันนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED แม็กนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแม็กเดิมโรงงานนะคะ ขอบ 19 ยางปีใหม่ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ มือจับแล้วก็ด้านข้างจะเป็นโครเมียมมาให้เรียบร้อย และที่สำคัญตัวนี้มีประตูดูดนะคะ เป็นประตูดูด 4 บานนะ ด้านหลังนะคะ คือเรียบร้อยไม่มีการใช้งานที่แบบไม่มีรอยขีดข่วน ไม่ผ่านการใช้งานที่หนักนะคะ ฝาท้ายทุกอย่างนะคะ จะเป็นระบบไฟฟ้าเนาะเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดแล้ว เดี๋ยวเราไปดูออปชั่นภายในกันว่าจะสุดยอดขนาดไหน เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูออปชั่นภายในนะคะ บอกได้เลยว่าโอ้โหที่ห้องโดยสารนะคะ เรียกได้ว่า เป็น two-tone สีน้ำตาลตัดด้วยลายไม้นะคะ พวงมาลัย multifunction เนาะเหมือนที่บอกไปเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวท็อปสุด มี navigator มีกล้องมองหลังทุกอย่าง และที่สำคัญตัวนี้ โอ้โห ความปลอดภัยเนาะแอร์แบ็กรอบคัน มีกล้องรอบคันนะคะ ระบบทุกอย่างภายในตัวรถก็คือฟังก์ชันของเขาไม่ต้องพูดเยอะเลยบอกได้เลยว่าล้นๆนะคะ เบาะปรับ memory 3 จุดนะคะ ตัวนี้ปรับได้เลยเนาะเดี๋ยวเราไปดูที่นั่งห้องผู้โดยสารด้านหลังกันว่าจะเป็นยังไงกันไปมาเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะคะ โอ้โห ด้านหลังก็ไม่น้อยหน้าเลย ก็เรียกได้ว่าเป็นรถพรีเมียม luxury เนาะเดี๋ยวเราพาไปดูห้องเครื่องกัน มาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะคะ บอกได้เลยว่าทุกอย่างนะคะ ไม่มีชำรุดแตกหักนะคะ การันตีตัวเครื่องสภาพเดิมๆเนาะยังไงฝาก E300 คันนี้ไว้ด้วยนะคะ